สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึงบ้านเจ๊หมื่นนะครับ เราก็ได้พาสีนวลนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยนะครับ เดินไปเรื่อย กินไปเรื่อยนะครับ กว่าจะถึงก็ น่าจะได้กินเยอะอยู่ครับ วิถีของคนเลี้ยงช้างนะครับก็วันนี้ก็วันเสาร์นะครับ ก็เลยมีควานตัวเล็กนะครับ มาขี่เป็นเป็นควานให้นะครับ สีนวลอาบน้ำมาแล้วนะครับ อาบน้ำขัดตัวมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเส้นเดิมครับ นี่นะครับ <laughs> ไปเรื่อยครับ เพื่อจะไปไล่ผลไม้นะครับ กับเจ๊หมื่นและก็น้องบัวตองนะครับ แต่ตอนนี้ตามลายทางก็จะมีหญ้านะครับหญ้าขึ้นตามลายทางนะครับ เราก็จะให้สีนวลกินไปเรื่อยนะครับ กินไปเรื่อยนะครับ ในท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ครับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเรานะครับ เราก็เป็นช้าง ช้างบ้านนะครับ ช้างบ้านทลาดนะครับ <laughs> เลี้ยงแบบวิถีบ้านๆของเรานี่แหละครับ เราตกงานมานะครับ เลยได้มาอยู่บ้านนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่บ้านของเราก็ตอนนี้ห้าโมงแล้วแต่แดดยังเจิดจ้าอยู่เลยนะครับ วันนี้ไม่มีฝนนะครับ ท้องฟ้าโปร่งใสเลยนะครับ เป็นวิธีของเด็กเลี้ยงช้างนะครับ ที่กลับจากโรงเรียนมา ก็มาเลี้ยงช้างตอนค่ำนะครับ ก่อนที่จะได้เข้าไปไล่ขายผลไม้นะครับ ตามหลายทางเราก็มีหญ้าขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ฝั่งข้างๆก็เหมือนกับว่า ทางผู้ใหญ่นะครับ ให้ชาวบ้านจับจองนะครับ เพื่อจะได้ปลูกหญ้าให้วัวให้ช้างนะครับ ก็จะจัดสรรแบ่งล็อกให้เพื่อได้ปลูกนะครับ อีกอย่างคือกันดินสไลด์ลงนะครับ กันดินสไลด์ดินทรุดลงนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็เพิ่งสร้างได้ไม่กี่ปีนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ตอนนี้ช่วงช่วงหน้าฝนนะครับหญ้าตามธรรมชาติก็ขึ้นเร็วนะครับแป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับ ทั้งเขาตัดให้วัวก็ตัดนะครับ แต่ว่าที่เหลือก็ เว้นเป็นบางที่ก็จะขึ้น ช้างเราก็จะได้กินไปตามทางเรื่อยนะครับไอ้กินรอด ก็เป็นเครือนะครับ ตามเนี่ยต้นไม้นะครับ มีเครือมีอะไร ถ้ามีเวลาเราก็จะเลี้ยงอย่างนี้นะครับ ทุกวันนะครับ ถ้าเรามีเวลาถ้าฝนไม่ตกนะครับ แดดออกท้องฟ้าแจ่มใส เราก็จะพาช้างน้องช้างของเรามาเดินกินหญ้านะครับ ตามรอบหนองสาธารณะบ้านของเรานะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ ที่ตาม ตามห้วยตาม แม่น้ำต่างๆที่ติดแม่น้ำมูลก็ส่วนมากจะเป็นที่นายทุนหมดนะครับ ก็ หาที่ว่างเว้นยากแล้วนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อน ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ ที่ เหมือนกับว่าเป็นที่โล่งที่สาธารณะเยอะนะครับ ที่เหมือนกับรกร้างเยอะนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ หรือปลูกต้นยูคาต้นอะไรจน ตอนนี้ก็ เป็นเกือบหมดแล้วนะครับ
โอ้คนสร้างมันตัวใหญ่
<laughs> กดสั่งหน่อย <laughs> ตามทางก็จะมีหญ้าไปตามเรื่อยนะครับ แต่ว่า บางที่บางจุดบางที่บางจุดเขาก็ไม่กินนะครับนี่อย่างเช่นเนี่ยสวยๆแต่เขาก็ไม่กิน เขาเลือกนะครับ เลือกที่ที่เป็นที่แห้งๆนะครับ ใช่ว่าจะกินทุกที่นะครับ <laughs> เลือกหญ้าเลือกอะไรกินนะครับ ตอนนี้โอ้น้ำขึ้นแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมูลนะครับ น้ำมูลดันเข้าฝายของเราแล้วนะครับ ว่าด้านล่างนี่ก็ อีกไม่กี่เซนนะครับ จะเข้านะครับ เป็นห่วงนะครับ ปีนี้โอ้น้ำแรงมากเลยนะครับ เดินต่อแล้วนะครับ ดูนะครับหาและหาเหลี่ยมไปเรื่อยครับ <laughs> ตรงไหนที่เขา เขาชอบเขาถึงจะกินนะครับ ไม่ได้ กินทั่วไปนะครับ อ้อยเขาละวะอ้อยอ้อยถอย ถอย อ้าว <laughs> ควานเอาไม่อยู่แล้วนะครับ อ้อยเขานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่บ้านทาราชของเรานะครับ ดูนะครับโอ้ย มี เหมือนกับฉากหนังเลย <laughs> มีสโมกมีไฟด้วย ครับ เดี๋ยวนี้ที่บ้านป้าป้าถอย กินอีกแล้ว กำลังสิเบากินต้นแค่อีกแล้วครับ <laughs> ว่านอย่างไรเอาไปอยู่เลย นะครับบ้านเราช้างกลับมาเยอะแล้วนะครับนู่นนะครับสองเชือกนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับฝนตกบ่อยนะครับ ก็เลย ช้างก็กลับมาบ้านเยอะแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็สอง สองหรือสาม จะออกไปด้านหน้านู้นสองนะครับ มาลงน้ำมาไม่ทัน เป็นเชือกไหนนะครับ ดูท้ายน่าจะเป็นน้องส้มนะครับ นู่นนะครับ เชือกน่าจะเป็นทองคูณ ครับตอนนี้เราก็เข้า บ้านแล้วนะครับ ก็ แต่ที่ชอบก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับ ช่องแม่น้อยพังศรีนวลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อควานด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้พ่อให้แม่ได้ชมนะครับ สวัสดีครับ